อะไรครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ที่คงจะตามคลิป นะ ยามฟ้าแรง ฟ้าแรงฟ้าแรงอันนั้น มันเป็นภาษา อันนี้กว่าฟ้าฟ้าแรงไทยท่านก็เรียกว่าอันนี้แก่ว่าคำอันถ้าภาคใต้ภาคใต้เขาเรียกว่ามุงมิง มุงมิงอันบ้านเราภาคใต้มุงมิง ที่วันนี้บ่าวแก้วอัน บ่าวแก้วครับมาบ่าวเว้านี่เราประวัติเราปัดพื้นมาแนะนำให้ผู้ชมคลิปได้ได้รับทราบกันว่าเราสองคนเป็นเพื่อนมารู้จักกันทีน้อย อ่ามึงจำไม่ได้ว่า ว่ากับอันมา กับเราเพื่อนแก้วนี่เราไปพบกันทีนั่นอันวันนั้นไม่บายถึงไปข้อยา โอ้ไปพบไปข้อยาที ท่านโรงพยาบาล อ่าไปข้อยาโรงพยาบาลปลอมกันแล้วจำได้โรงพยาบาลนี้จำสนิทจิตใจเลยนั่นพอจบจากโรงพยาบาลนี้เราก้าวไปได้ปริญญาสองคน ฮัน โรงพยาบาลไรบ่าวแก้วเราจบ โรงพยาบาลนะ ลังกาแดงสุราษฎร์ธานี <laughs> อันเมื่อเราจะเบลออยู่บันนี้ <laughs> นี่ยุคนี้ก็มายุคเคี้ยวเคี้ยวซึ่งพอดีว่าช่างนั่งเคียงไว้ตัดรูปนั่งเคียงกับตัดรูปใช้ทหารมาเลยนั่งเคียงกับข้างทองฮันถึงเป็นบุคคลที่ว่าเป็นผู้ชนียบุคคลก็ถือว่าเป็นอาจารย์ คนหนึ่งของนั่งพรทิศกิ่งทอง อันแหละบุปการีบุคคลที่มีพระคุณ ไอ้ฝ่ายสอนวิชานั่งตะลุงแบบโบราณนั่งตะลุงเนี่ยผู้ชมได้ฟังได้แล่กันมันมีหลายรสชาติเลยนะบอกว่า มีหลายรสชาติ จึงนั่งตะลุงปัจจุบันนี้แบบใดนั่นแหละไล่โรงไล่โรงการแสดงมีไล่โรงครับแสดงดีโดยเฉพาะนั่งหนองเดียวนี่ก็ย่าห้ากัน นั่นขี้แตขี้แตนเหี่ยวแหลดกันเจ็บพุงกันไหม <laughs> ร้อย ชอบอันเหรอกูนั่งนั่งหนองเดียวชอบร้องเพลงเหมือนเพลงเอกเอกชัย อ๋อร้องเพลงร้อยจริงเราย้อนประวัติกันนิดบอกแก้ว อันโยนโยนโยนประวัติเปลือ ประวัติก็คือว่าที่เรานี่สองคนนี่นามว่าบ่าวเว้านี่กับบ่าวแก้วนี่เราเป็นตัวเอกของนั่งตะลุงอ่ะระดับที่เราเป็นแห่งชาติอย่าลืมบ่าวแก้วเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีของเรา โอ้อันอันคุณพ่อจูเหลี่ยมกิ่งทองหรือว่าพี่เหลี่ยมอ้าวอันอันพี่เหลี่ยม อันบอกว่าวัดกันนิดเบาเบาเบาว่ามึงทำไรอยู่โรงนั่งนั่งนั่งเหลี่ยมมึงเป็นตัวตนจริงๆว่านั่งเหลี่ยมเอามาตัดรู